เอ่อ ตอนนี้ยืนรออะไรครับ
ยืนรอสัมภาษณ์ครับตอนนี้
โอเคครับ
คือตะตุ่มแล้วตอนนี้
กับรองผอนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมารับชมกันครับ
二零二四年呃一月一日
เย้
วันนี้มาประชุมนะครับ หัวเราะอะไร บอกกล้องดิ
ไม่มีอะไรครับ วันนี้ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
นี่ครับผม มากับเพื่อนของเรานะครับ มาได้มาได้ พอมาเราจัดให้
เอ่อ ตอนนี้ยืนรออะไรครับ
ยืนรอสัมภาษณ์ครับตอนนี้
โอเคครับ
คือตะตุ่มแล้วตอนนี้
กับรองผอนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมารับชมกันครับ
อย่าเลย ตื่นเต้นแล้วผม ไอ้ช่อง ผมไอ้ตัวจงกลัวโดดที่ ผมตัวจงกลัว
普通话啊，普通话考试 H K 四啊，父母毕业啊，发老师将二零二四年呃一月一日。
เย้